สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ็กซ์พี่นัท
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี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 ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตีกระดิ่ง
อืมฉลองชัยเนี่ย
ฉลองชัยให้กับฟุตซอลหน่อย
อ๋อ
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ
สุดยอดไหม
ชนะรวดสองนัดเลยนะ
เออ
โอ้โห
ถ้าบอกว่าแมตช์แรกทำไมมันหนืดๆนะ
ก็แมตช์แรกมันยากเสมอแหละ
ก็แมตช์แรกเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทั้ง
เออ
ฟุตบอล
เออ
ฟุตซอลเนี่ยแมตช์แรกนี่มันถ้า มันจะยากที่สุดก็แมตช์แรกนี่แหละ
เออใช่ใช่ไหมทั้งบรรยากาศสนามด้วย
แล้ว
อ่า
บรรยากาศเห็นว่าลูกฟุตบอลด้วยที่เปลี่ยนไปด้วย
ลา
เออเห็นว่า
ฟุตซอลอ่ะ
เดี๋ยว
เออ
อยากรู้เดี๋ยวเราจะถามพี่ป๋อม
เออ
กับโค้ชนะโค้ช
โค้ชหมี
ครับ
หมีแต่ว่าอ่ะเมื่อคืนหน่อย
อืม
เจ้าเม็ดยิงไป4 ประตูอ่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะ
โอ้โห
มัน
world class แล้วนะ
จริงๆก็เม็ด
ระดับ world class แล้วนะ
ของดีอยู่แล้วดีไม่ดีก็โหเขาการันตีไปเล่นลีกสเปนนี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ เออ ใช่ลีกสเปน
เชื่อไหมว่า
ไปได้แชมป์ลีกของสเปนด้วยเนี่ย
เออใช่
ใช่
มันไม่ใช่ธรรมดา
ชนะบาร์เซโลนาด้วยนะ
คือเชื่อไหมเพราะว่าผมอ่ะเห็นเขาเล่นใหม่ๆแล้วเมื่อก่อนสมัยที่ผมไปตามชิงแชมป์เอเชียนะ
<laughs> ครับ ครับ
เขาบอกเนี่ยคนนี้แหละ คืออาร์มสมมุติถึงกลางสองเขาบอกคนนี้
อืม
เออก็ดูผลงานก็ถือว่าโอ้โหทักษะนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
แข็งแกร่งแข็งแรงด้วย
มันสุดยอดจริงๆ
แข็ง
อืม
ครับ
แรงจริงร่างกายแข็งแรงมาก
อืม
คือเมื่อคืนก็ชนะ
เออ
คูเวตไป6-1
6-1ยิง4 ประตูอ่ะ
เออ
เม็ดยิง4ประตูเลย
ยิง4 ประตูแล้วมี
เออ
เออ
อยู่ลูกหนึ่งไขว้ด้วยนะ
เออใช่ครับ
เออ
มีประตูหนึ่งไขว้หลังด้วยแบบ
ใช่แล้วเราก็แถมให้เขาประตูนึงอ่ะเขาไม่ได้ยิงนะเราแถมให้นิดนึงจังหวะ
<laughs> ครับ
เขายิงอะไรเขายิงแต่ว่า
สกัด เออเขายิงเราสกัดพลาด
สกัดเข้าประตู
ครับ
อ่า
ตัวเอง
อืม อ่ะมาดูเราเข้ารอบแล้ว
แล้วก็
เข้ารอบ
เข้าเอาสิ
เออ
อ่า
รับไปล้านหนึ่งแล้วเนี่ยนอน
ใช่ไหมร้านแตกแล้ว
เออ มาดา
ล้านแตกไปแล้ว
เออ
แป้งนะฮะ
มาดามแป้ง
แตก
คุณอำพันธ์ล่ำซำให้
อัดไปแล้ว
ครับ
แล้วต้องบอกว่า วัดนัดสุดท้ายต้องวัดกับเวียดนาม
วัดเป็นที่หนึ่งนั่นแหละว่าใครจะเข้าเป็นที่หนึ่งเพราะเราอยู่กลุ่ม
เออ
B กลุ่มเราต้องไปไขว้กับกลุ่ม A
กลุ่ม A
กลุ่ม A ซึ่งอินโดกับอิรักเนี่ยยังไม่รู้ใครจะจบที่หนึ่งที่สอง
อืม นะท่านผู้ชมก็
<laughs> อินโด
อยาก
แสดงความ
เจ้าภาพ
เจออยากเจอเลยล้าง
คิดเห็นมา
เจอใคร
ตาไปเลย
อินโดเหรอ
อินโดนี่แหละ
เออเพราะว่าตอนซีเกมเราโดนก็มา6-1นะแล้วเสียแชมป์ซีเกมด้วย
เดี๋ยวต้องถามพี่ป๋อมกับโค้ชหมีว่าอยากเจอใคร
เออ
เออครับ
ใช่ไหม
แต่ว่าล่าสุดที่ว่าเขาเล่นกันอะไรนะคีร์กิสถานมาน่า
ครับ
คีกิส
ครับ
แบบดูเกือบโดนเหมือนกันนะอินโดอ่ะ
อินโดใช่ไหมเสมอ3-3 ด้วยนะเกมตอนแรกอ่ะ
โดน เออ เบอร์3 ด้วย
กลับมาชนะได้5-3มั้งรู้สึก
เออมาดูโดนลูกที่ว่าเขาพลาดเองด้วยอะไรเงี้ยนะอ่ะ
เออ ครับเดี๋ยวแฟนๆมีใครอยากมีคำถามอะไรถาม
อยากมีคำถามอ่ะโค้ชหมี
คนหมีกับพี่ป๋อม
อ่า
โค้ชหมีกับพี่ป๋อมว่าเดี๋ยวเราจะเข้าวิดีโอคอลคุยกับโค้ช
อ่า
ครับ
หมีกับ
อืม
ครับ
โค้ชป๋อมโค้ชหมีกับผู้จัดการทีมบิ๊กป๋อมด้วย
นี่ครับ ได้
อืมอุปนายกสมาคม
เพราะตอนนี้วิดีโอคอลจาก จาการ์ตาเลยนะ
เออ
จากอินโดนีเซียมาเลยอ่ะ
ต้องบอกว่า คือเขาไม่ได้แข่งที่เสนายันนะ
ครับ
ไอเวโรโดมมันอยู่ข้างนอก
อืม
เขาแข่งที่เวโรโดมมาแหละ
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็จัดสนามใหม่
ใช่เออเวโรโดมว่าอลังการ
อืม
ใหญ่ใหญ่จริง
มันเป็น indoor เวโรโดมใช่ไหม
ใช่ใหญ่ใหญ่มากอินโดเวโรโดมอ่ะ
แล้ว แล้วมันมีข่าวล่าสุดมานี่จริงไหมเขาบอกว่าอินโดเนี่ยยื่นเป็นเจ้าภาพปี 2028 แล้วเจ้าภาพฟุตซอลโลกอะฟุตซอลชิงแชมป์โลก
อืม เออ
ไม่รู้จริงเท็จไหมลองถามพี่ป๋อมนะ
เดี๋ยวต้องถามพี่ป๋อมเนี่ยพี่ป๋อมนี่คือ encyclopedia
ของฟุตซอล
ครับ
ของฟุตซอลเลยคนนี้
ครับ
<laughs>
รู้หมด
อ้าวมาเจอพูดคุยกับพี่ป๋อมแล้วเรียกว่าโอ้
อ่ะพี่ป๋อม ต่อสายได้ยังต่อสายได้ยัง
สวัสดีครับ
นี่ฮะนี่ฮะมาแล้ว
อ้าวมาแล้วนี่พี่ป๋อมสวัสดี
สวัสดีครับพี่ป๋อมพี่ป๋อมว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ป๋อม
โค้ชหมีสวัสดีด้วยครับโอ้
โค้ชหมี ครับ
เออ
ย
ครับสวัสดีครับ
หล่อเลยหล่อทั้งคนทั้งฟอร์มเลย
เออ เอา ถามใครก่อน
พี่ป๋อมก่อน
อ่า
พี่เอกได้ข่าวว่าคุยกับเขาว่าเขาบอกไม่มั่นใจแต่ทำไมชนะ6-1ใช่ไหม
ก็เมื่อวานนี้คุยกับพี่ป๋อมนี่แหละประสานงานกันคุยกันว่าเดี๋ยวพี่ป๋อมพรุ่งนี้ผมขอเข้ารายการสดนะ
<laughs> เออ เออ
พี่ป๋อมบอกอุ้ยเหนื่อยว่าอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหแล้วพอฟอร์มออกมาอย่างนี้กดไป
เออ
6-1
เอออ้าว เป็นไงครับพี่เป็นไง
คือ
มันยังไงพี่ป๋อม
พี่ป๋อม
บอกพี่เอกแล้วทุกคนว่า จริงๆแล้วมัน เรา มาเล่นสนามที่สองนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็คือสนามเวโรโดม
อืม
ซึ่งมันเป็นสนามที่ มาตรฐานต่างกับสนามอินโดนีเซียอารีนา
ครับ
ครับ
อ๋อ
นะฮะที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า สนามสองเขาเนี่ยเขามันต้องเป็นสนามไม้เหมือนกันหมายถึงว่าเป็นปาเก้เหมือนกันแต่
ฮะ
อืม
ปาเก้ที่เขาได้มาเนี่ยมันไม่มีสี
อื
ซึ่งมัน
ม
ในมาตรฐานของ AFC เนี่ยสองสนามต้องมีสีสันในเรื่องของการถ่ายทอดหรือเรื่องการอะไรต่างๆ
อ
อืมอืมื
เนี่ยนะฮะ
ม
อืมอืม
ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่ว่ามาตรฐานของสีได้ นะฮะสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาเอาสติ๊กเกอร์ไปปะ
อ่า
เอา
อ่า
ทั่วสนามเลย
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ความคล้ายคลึงของไม้มันก็เปลี่ยนไป
ครับ
อืม
มันก็จะไม่ใช่ปาเก้แล้วข้างบนสองชั้นเนี่ยเป็นกระดาษ
อ๋
สติ๊กเกอร์พูดง่ายๆฮะ
อ
เออไม่เพราะว่านัดแรกพี่ป๋อมขออนุญาตคือดูแบบว่าเวลาคึงบอลหรือว่าเวลาวิ่งเนี่ยมันจะหนืดๆมันจะแบบรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยไปตามลักษณะเท้าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับพี่ป๋อมครับ
ครับ ฮะ ใช่มันก็คือมันหนืดมากแล้วก็รวมทั้ง
อ่า
ลูกบอล
อ่า
ที่เปลี่ยนจากสปอนเซอร์เดิมมาเป็นสปอนเซอร์ใหม่เนี่ย
เออ
ก็ยังเป็นลูกบอลหนังอัดนะฮะ
อ๋
ครับ
ถ้าเรารู้
อ
แล้วถ้าเราดูจากฟุตบอลเนี่ยฮะ
ครับ
ลูกบอลหนังอัดกับลูกบอลหนังเย็บก็จะต่างกันไม่ใช่หนังเย็บ
มาต่างกันไหมในที่หมายถึงว่าการเด้งของบอลการ
นะ
speed บอลอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
พี่ป๋อม
แล้วก็จะเบามากแล้วก็จะเป็นบอลที่เบา กว่าปกติเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องมันคล้ายๆกับ discount เรื่องความเร็วของเกมไปเลยนะฮะ
อืม
อืมครับ
แต่ว่าก็ เราเป็นสองกรุ๊ปที่อยู่ที่นี่ก็คือกรุ๊ปเรากรุ๊ป B แล้วก็กรุ๊ป
ครับ
D
ฮะ
ครับ
นะครับก็ทั้งหมด8ทีมก็ต้องเจอสภาพเหมือนกันหมดแต่ว่ามีความแตกต่างจากกรุ๊ป A กับกรุ๊ป C
อืม
อืม
นะฮะที่เขาได้เล่นแบบมาตรฐานที่ดีมาก
ครับ
ก็เป็นสนามที่ดีมากด้วยนะครับ
ครับ
ก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยคุยกับพี่เอ็กซ์ว่า ตอนก่อนเกมคือเราคิดว่าศักยภาพเรา เรากับการเตรียมพร้อมเนี่ยเราค่อนข้างดีเลย
ครับ
นะฮะแต่ว่าด้วยองค์ประกอบอื่นนะพูดง่ายๆก็เลยยัง ไม่กล้าพูดได้เต็มปากนะว่าเพราะบางทีเรื่องราวพวกนี้มันก็เป็นปัจจัยสำคัญ
อืม
ในเรื่องของการลงเล่นของพวกเรานะครับแต่ว่า
ครับ
น้องๆก็จริงๆแล้วก็ต้องยกเครดิตให้พี่หมีนะฮะเพราะว่า
ครับ
พี่หมีบอกว่าไม่ว่าจะเป็น เงื่อนไขยังไงองค์ประกอบแบบไหน เราต้องนะฮะทำหน้าที่ของเรา
ไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็เราก็ต้องเล่นตามสไตล์ของเรา
ครับ
ครับ
อ่า
นะฮะ
อ่ะ
ถามโค้ชหมีไหม
อ่าถามว่า
อ่าครับ
โค้ชหมีครับครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนมีน้องใหม่เป็น
เมย์ดีกว่า
rookie เนี่ยโอ้โหหลายคนเลย
ครับ
อืม
โค้ชหมีหนักใจไหมตรงนี้ครับ
ก็จริงๆไม่หนักใจเพราะว่าคือช่วงแรกที่ผมซ้อมน้องๆเนี่ยก็เคยคุยกับพี่ป๋อมว่าน่าเป็นห่วงนะเพราะว่าเด็กยุคใหม่การซ้อมหรือว่าความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพอผ่านไปสักอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็เริ่มปรับตัวกันแล้วก็เริ่มเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเนี่ย มันทำให้ผมก่อนจะมา แข่งขันในรายการนี้เราก็มีเกมอุ่นเครื่อง2เกมด้วยแล้วก็
อืม
มันทำให้ผมค่อนข้างที่มั่นใจแล้วก็เชื่อใจในตัวน้องๆทุกคนครับผม
ครับ
อืม
เราประจวบเหมาะกับฟุตซอลไทยลีกเรานี่มันเข้มข้นนะ
ใช่มัน
ทำให้เรามีตัวเลือกขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมครับหมายถึง
ครับใช่ครับ
ฟุตซอลไทยลีกเรามีตัวต่างชาติมาแล้วก็การแข่งขันนี่เข้มข้นอย่างปีล่าสุดนี่ลุ้นแชมป์กันนัดสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
อืม
ลุ้นกันสองสนามอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ห้องเย็นท่าข้ามได้แชมป์เนี่ย
แล้ว แล้วมันเหลือ
เราก็มี เราพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ ฟุตซอลโลกเป็นต้นมาเราก็
ครับ
transit หรือว่ามีการเปลี่ยนถ่าย
ครับ
ผู้เล่นนะฮะ
ครับ
อืม
นะครับถ้าเราจะ ในยุคของช้างอาร์มเนิร์ดนะครับ
ครับ
ครับ
หรือว่าดอนก๊อกอะไรพวกนี้นะครับก็
ครับ
อืม
คล้ายๆกับว่า เราปรับเปลี่ยนมาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
อืมครับ
ก็จะเป็น generation ของโมฮัมหมัด
ใช
ครับ
่
นะฮะซึ่งเป็น generation ที่ ในขณะนั้นช่อง7ถ่ายด้วยนะครับ
นี
ครับ
อ่าใช่
ก็คือ
่ใช่ใช่ใช่
ใช่
ในช่วง U20 นะครับ
อ่า
ครับ
นะฮะเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น
อืม
generation ที่รองลงมา
ครับ
อืม
นะครับก็ ตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นการ ผสมผสานทีมใหม่
ฮะ
ครับ
นะฮะที่มาชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้แต่ว่าเด็กเหล่านี้เราก็ได้ฟูมฟักมาประมาณสัก2ปีแล้วนะครับ
ใช่
ครับ
อืม
มันเป็นช่วงต่อเนื่องพอดีนะชุดนี้อย่างที่มีก็จะมีเจ้าเม็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีปานัทใช่ไหม
ครับ
ปานัท
แล้วมีใครคน
อ่า
ปานัท
รณชัย
รณชัย
ครับ
รณชัย
ที่แบบ
อ่า
อ่า
คาบเกี่ยวกันอยู่
คือ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือเอามายัดใส่ในชุดของอาร์มเนิร์ดช้างมาไว้ก่อน
อ่า
ครับ
แล้วแล้วก็ทีเนี้ยมันก็ไหลมาแล้วเออถือว่าโอเค
ครับ คือ แฟนๆเขาก็ชื่นชมอะครับชื่นชมว่า transition การเปลี่ยนมัน
เออแฟนแฟนชื่นชมจริง เอออ่าการ
มัน
smooth นะครับ
เปลี่ยนถ่ายมัน
ต่อเนื่องกัน
มันดู
smooth เออ
พอดีมันต่อเนื่องกันพอดีไงแล้วเด็ก
ลงตัว ครับ
เออ
เติมเด็กใหม่ๆรอบนี้เติมใหม่ๆกี่คนนะครับ6หรือเปล่าครับคนหมี
ก็ที่เป็นครั้งแรกของเขาในการเล่น AFC มี4คน
อ่า
อ๋อ 4
ครับ
ครับ
คนนะฮะ
ครับ
อืม
มีลีกผู้รักษาประตู
ครับ
แล้วก็ชาวลาแล้วก็ โอเว่นนะครับแล้วก็
โอเว่น โอม
มินทาดา
มินทดา
แล้วก็ โอมครับโอม
ฮะ
ที่
อ๋อ
อืม
อมรินครับอมริน
ครับอมรินทร์ไอกาพันธ์
4 คนครับผม
ฮะ
นะครับ
อ่าอาทิตย์
ซึ่งอยู่ในช่วงอายุก็ต้องบอกว่า22 23อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ครับ
อ่ากลับมาที่การแข่งขันไหม
ครับ
การแข่งขัน
คือก็อยาก
มิน
เมื่อวาน
จะรู้ว่าแบบว่า
ทดาก็แค่21
ครับ
อืม
ครับ
พี่บอมคือมีคนอยากรู้ว่านัดสุดท้ายใส่สุดไหม
เจอกับเวียดนาม
กับเวียดนามใช่ไหม
เวียดนามเวียดนาม
เนี่ยครับ
<laughs> อ่าโค้ชหมีก็ได้
<laughs> วัดแชมป์กลุ่ม
ใส่สุดไหมจะเอาแชมป์กลุ่มไหมหรือไง เออ
<laughs>
<laughs> ฮะ
คือจริงๆเดี๋ยวพี่หมีตอบต่อนะครับจริงๆแล้วเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือที่หนึ่งในสาย
เออ อ่
ครับ
นะครับเพราะว่าโมเมนตัมของเกมเราเนี่ยเรากำลัง
า
เติบโตหรือว่าพัฒนาขึ้นเกมต่อเกมของเราดี
โอ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
้ใช่ใช่
ในแมตช์สุดท้ายกับเวียดนามเนี่ย นะครับเราก็ต้องการที่ให้ทีมยกระดับ ของเราขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งหรือว่าให้ มีการเห็นการพัฒนาการที่ชัดเจนนะครับในการเล่นนะครับรวมถึงเราก็ต้องบอกว่า
ครับ
ก็คือคู่ปรับตลอดกาลของเรานะครับไม่ว่าจะทั้งโดยเฉพาะยิ่งในอาเซียน
อาเซียน
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นเวียดนามนะครับซึ่ง
ครับ
เราก็ต้องการที่จะ รักษาไว้ซึ่ง สถานภาพของเราที่นะครับแล้วก็เรื่องศักดิ์ศรี
ครับ ครับ
ในชาติอาเซียนด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
อ่า อ่า
ทีนี้เราเข้ารอบเนี่ยเราก็จะไปเราอยู่กลุ่ม
เรา
B ใช่ไหมครับเราจะไปไขว้เจอกับกลุ่ม
ครับ
A ซึ่งมีทั้งเจ้าภาพอินโดแล้วก็อิรัก
ครับ
อ่า
ซึ่งยังไม่รู้ว่าเราคือ เจอใครก็ได้ใช่ไหมครับ
เจอใครก็ได้ฮะเจอ
เจอใครก็ได้
นี
ใครก็ได้ตลอด
ไม่หนีอ่า
่เจอใครก็ได้โธ่
อินโดไม่กลัวอยู่แล้ว
เจอใครก็ได้อยู่แล้ว
มานี่
ถาม
ตอนเนี้ย
ก็มาอินโดนี่อยากเจออินโดเลย
พี่หมีแล้วกันนะ
ใช่นี่แฟนๆเขาเรียกร้องอยากเจออินโดเลยครับอยากล้างแค้น
อ่ะ รู้เรื่องเลย
โค้ชหมีเป็นไงครับ feel ที่กลับมาคุมทีมชาติครับตอนนี้ในชิงแชมป์เอเชียครับโค้ชหมีครับ ฮะ
ก็ จริงๆเป็นการคุมทีมชาติสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียของผมเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
เออฮะ
เพราะว่าผมเคยทำทีมชาติก็ตอนฟุตซอลโลกแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ครับ
แต่ว่า ก็ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าแล้วก็มีความกดดันในตัวเองแหละครับแต่ว่า
ครับ
ประสบการณ์ หลายๆอย่างตลอดทั้งที่ออกไปอยู่ต่างประเทศมันก็ทำให้ผมนิ่งขึ้นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับผมมันก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรครับณตอนนี้ก็ถือว่าสมองโล่งๆโปร่งๆแล้วก็
ครับ
มันคิดเกี่ยวกับเรื่องของแท็กติกมากขึ้นครับผม
อย่างนี้ผมถามโค้ชหมีหน่อยอย่างโค้ชหมีเนี่ยถ้าเราต้องไปเจอกับอินโดนะครับสมมุติต้องไปเจอกับอินโดรอบหน้าเนี่ย โค้ชหมีเคยคุมสโมสรที่อินโดแล้วพาทีมสโมสรที่อินโดในคว้าแชมป์2 ปีติดเนี่ยพอจะมีข้อมูลของนักเตะอินโดอะไรพวกนี้ไหมครับ
โอ้ก็รู้จักทุกคนครับรู้จัก
เออ
ก็มีอยู่แล้วเหรอเว้ย
เอ้ยไม่แต่ว่าเขา
บางที อินโดเห็นหน้าผมอาจจะกลัวก็ได้
เอ้
นี่
ยชอบชอบ
เป็นไง
ชอบชอบชอบ
เพราะว่าเด็กนักกีฬาผมก็มีอยู่ประมาณ
เออ
3-4 คนครับ
ครับ
ที่ผมเค
อ๋อ
ครับ
น่าสนุกอ่ะ
ยทำเขาไว้ครับ
น่าสนุก
น่าสนุกจัดเลย
เจออินโดเลยเหรอ
เจออินโดเลยเอาเลยโอ้โหแล้วแฟน
ก็เดี๋ยว
ดู
เราในวันพรุ่งนี้นะฮะเราก็จะเพราะว่าเราเล่นก่อนเขานะครับเราเล่นบ่ายสาม
ครับ อ๋อ
เขาเล่นทุ่มหนึ่ง
ครับ
เขาก็อาจจะเลือกอยากมาเจอเราก็ได้ฮะ
อืม
อันนี้
เฮ้ย
ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยฮะ
ดี
เออครับ
นะ
ดีผมเนี่ยอยากเป็นคู่ในฝันเลยนะ
ดีเลยครับ อืม
เออ
คู่แบบฟุตซอลคู่ในฝันเลยอ่ะ
เออ
อยาก
แต่ผมว่า
ครับ
เจอ
แต่จริงๆเจอใครคงไม่ยากไม่ใช่งานง่ายใช่ไหมครับเพราะอย่างอิรักครั้งที่แล้วเราที่เจอกันที่เราเป็นเจ้าภาพครับเราก็ชนะเขาแค่3-2ใช่ไหมรอบ
สูสี
รู้สึกจะรอบ 8 ทีมเหมือนกันเนี่ย
ใช่ฮะเดี๋ยว
ใช่
ถ้าจำกันได้เมื่อ2 ปีก่อนแมตช์นี้เป็นแมตช์ ตัดสิน
ใช่ครับ
อ่า
ที่จะให้ที่จะ qualify ไป
ไปโลก
ชิงแชมป์โลก
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ใช่
ใช่สนุกเลยอ่ะ
เราเกมในวันนั้นมันเป็นเกม
บี้กันสุด
เออ
เป็นเกมดราม่าเพราะว่า ทั้งมูฮัมหมัดทั้งอภิวัตโดนไล่ออกในเกม
ครับ ใช่
อ่า
ใช่
ครับ
ก๊อกอ่ะ
เออแต่เรามาได้เรากลับมาได้
นะครับแล้วก็นาทีผมคิดว่านาทีท้ายๆเลยเราก็ มาได้ประตูชัยนะครับ
ครับ
โอ้
ก็อาจจะเป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่เข้มข้นดุเดือด
ครับ
นะฮะถ้าได้เจอกับอิรักนะครับ
ครับ
ครับแล้ววางเป้าไว้ยังไงบ้างครับในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะว่าปีที่แล้วครั้งที่แล้วที่เราเป็นเจ้าภาพเราได้รองแชมป์ใช่ไหมครับครั้งนี้เป้าหมายเรา
ครับ
วางไว้ยังไงบ้างครับ
คือเป้าหมายแรกจริงๆแล้วก็คือรอบ4ทีมสุดท้าย
ครับ
นะครับก็คือ semi-final นะครับเพราะว่า เราต้องพูดว่า ครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ จะเป็นครั้งที่ พูดว่าทุกทีมเนี่ยได้มีการพัฒนาขึ้นนะครับแต่ว่าเป้าหมายเราเนี่ยแน่นอนก็คือ4ทีมสุดท้ายแล้วก็ไปถึงชิง
ครับ
นะครับแต่ว่าเราตอนนี้เราไม่อยากคิดไปไกล
อืม
กว่าที่จะคิดเป็น step step มานะ step by step
ครับ ครับ
หรือไปทีละขั้นละตอนนะครับ
ก็ไป
ครับ
ตามสเต็ป
ตอนนี้เป้าหมายแรกก็คือว่าเราจะเป็นแชมป์กลุ่มก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ในรอบที่2นี้เราก็มานะครับมาวิเคราะห์ในเรื่องราวต่างๆเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับคู่แข่งแบบไหนบ้างนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินโดหรือว่าอิรักนะครับแล้วก็ในเส้นทาง
ครับ
ที่เราก็ต้องดูสายอื่นๆด้วย
ครับ
นะครับว่าเส้นทางเขาจะต้องไปเจอกับใครแบบไหนอย่างไรนะครับ
ครับแล้วมาดามโทรคุยกับพี่ป๋อมบ้างไหมครับ
<laughs> หลังจากที่อัดฉีดแล้ว
มีโทรคุยกันเพิ่มเติมมีสอบถามอะไรกันบ้างไหมฮะ
ฮะ ฮะฮะก็ คุยกันตอนช่วง ตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขันแล้วฮะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ เดี๋ยว ก็รอว่านะครับจบเกมพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องคุยกันต่อ
ฮะ
นะครับเพราะว่าท่านก็
มีเพิ่มไหม
ส่งกำลังใจมาให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
เออครับ
เออ
นะครับแล้วก็
มีเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้นะ
นะครับแล้วก็ทำนะฮะ
ครับ
คือเข้ารอบ8นี่1 ล้านถ้ารอบรองนี่มีเพิ่มไหมเงี้ยเหรอ
ต้องมีแล้ว
ครับผม
เออ
เออ
อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เมื่อกี้สักครู่ถาม
<laughs> ไอ้ผมถามกันเอง
อ่าก็
ผมเชื่อว่าท่าน แน่นอนท่านคงได้ คิดไว้แล้วแล้วคงจะ ก็รอจนรอบแรกจบก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
อ่า
โค้ชบีครับสภาพร่างกายของน้องๆตอนนี้คือสมบูรณ์ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีอะไรนะฮะ
ก็มีบาดเจ็บอยู่2คนแต่ว่าก็ไม่ได้เป็น บาดเจ็บแบบร้ายแรงครับก็ทุกคนก็พร้อมที่จะเล่นบาง
ครับ
น้องอย่างกิจอย่างเงี้ยคือบางทีเขาเมื่อวานที่เขาเกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็
อืม
จริงๆเขาใจสู้มากเขาก็ขอผมนะบอกว่าโค้ชผมขอลงไปลองอีกสักทีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่
อื
อ๋
ผมก็บอกเขาบอก
ม
อ
พักไปเลยแล้วเดี๋ยวเอาไว้ใช้ในแมตช์หน้าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าสภาพร่างกาย ก็มันมี ต้อง recovery บ้างครับ แต่ว่า หัวใจน้องๆทุกคนตอนนี้มันเกินร้อยจริงๆแล้วก็เขา
ครับ
ค่อนข้างที่จะมั่นใจ แต่ว่าเราไม่ over confidence เกินไปครับ
อืม
คือผมก็พยายามที่จะคุยกับเด็กในวันนี้แหละครับว่าอย่าประมาทแล้วก็อย่าหลงระเริงกับชัยชนะที่ผ่านมาครับ เราต้องควบคุมสมาธิควบคุมสติ
อืม
แล้วก็ควบคุมวินัยในการเล่นของเราให้ดี
ครับ
มากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
นะ
เดี๋ยวพี่ป๋อมผมถามพี่ป๋อมนิดนึงถามเป็นความรู้ครับวันนี้มันมีกระแสอยู่เรื่องโควต้าต่างชาติฟุตบอล
ครับ
บอลเออ
นี่ผมถามอย่างฟุตซอลเนี่ยนักเตะไทยเนี่ยได้โชว์ฟอร์มลงสนามเนี่ยเรามีจำกัด นักเตะโควต้าต่างชาติในฟุตซอลเราไหมครับ
ก็ของเรา ในฟุตซอลไทยลีกนะครับเรามี
ครับ
ให้โควต้าต่างชาติมาเป็นผู้เล่น3คน
อ๋อ
นะครับเป็นโควต้าแต่ว่าลงในสนามได้แค่2คนฮะ
อืม
อ่า
อืมคือ5คนลงได้2 คน
นะครับ
เออก็
ห้าบวกห้าสอง
ครับก็คือเป็นจำนวนที่ก็ผมคิดว่าไม่มากไม่น้อยแล้วก็เป็นจำนวนที่เหมาะสมมากๆเพราะว่า
อืม
เราก็จะมีอีกในสควอตเนี่ยใน14คนเนี่ย ถ้าใครมีผู้เล่นต่างชาติ2คนอีก12คนก็เป็นคนไทย
อ
อ๋อ
เออื ก็
ม
ว่า
ถึงว่าเราจะเห็นนักเตะใหม่ๆขึ้นมา
นักเตะไทยได้โชว์ฟอร์มอืม
ใช่
เออนะฮะ
นักเตะไทยนะ
ครับ
นักเตะไทย
นักเตะไทยก็คือ
นักเตะไทย
ครับ
ใหม่ๆขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็น ฟุตซอลเนี่ยเป็นอะไรที่ปั้นแบบต่อเนื่องจริงนะเออนะเออ
เออ แล้วถามนิดนึงครับ เรามีโอกาสได้เห็นฟุตซอลไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกไหมครับคือถ้ามีนี่ทุกครับก็
เออนะ
เออ เออเออเข้าท่า
เออก็ดีนะ
คือตอนนี้ที่ทางโอลิมปิกได้เริ่มต้นแล้วก็คือ Youth โอลิมปิก
ครับ
อืมครับ
อ๋อเออ
นะครับในเป็น Youth โอลิมปิกรุ่นประมาณรุ่นอายุ ไม่เกิน17ปี
อืม
อืม
ที่เป็น Youth โอลิมปิกนะฮะ
ฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการพูดจามันกันมาอยู่ในหลายๆปีหรือว่า แม้กระทั่งเป็น10ปีมาแล้วเนี่ยนะฮะในเรื่องของ Youth โอลิมในเรื่องของโอลิมปิกนะครับก็จึงทำให้เกิด Youth โอลิมปิกขึ้น
ครับ
นะครับในเมื่อประมาณสักตั้งแต่ที่อาร์เจนตินารอบแรกนะทั้ง
อืม
ครับ
หญิงและชายนะครับทั้งสองประเภท
ครับ
นะครับก็ผมเชื่อว่าก็ทาง ก็จะมีการผลักดันกันอยู่นะครับในขณะนี้นะครับในเรื่องของโอลิมปิกผมเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่ไกลนะครับมีความเป็นไปได้เพราะว่า
อืม
Youth โอลิมปิกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ครับ
เราก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วครับ
อืม โอ้ยเรามีลุ้นนะมี
อืม
ใช่
เออมีลุ้นนะโอลิมปิก
ลุ้นนะเออเรามีลุ้นนะ
นะมีลุ้นฮะมี
เนี่ย
เออ
ลุ้นฮะ
ได้ลุ้นเลยล่ะ
มีลุ้น
มันจะเป็น
อ้าว
ครับ
กีฬาที่แฟนๆชาวไทยรอเชียร์ถ้าไปนะถ้ามีจริงนะ
ใช่ เกมฟุตซอลเนี่ยมันเกมมันสนุกไงมัน
เออ
ใช่
เร็วมันไม่ได้หยุดอ่ะ
เออ
แล้วหลายชาติก็พัฒนากันโดยเฉพาะอาเซียนตอนนี้นี่อย่างเนี่ยเข้ารอบไปแล้ว3ทีมเนาะเวียดนามอินโดไทยแ
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
สดงว่าพัฒนากัน
เออน่าสนุกอ่ะพี่ป๋อมอ่ะขอสุดท้ายแล้วครับพี่ป๋อมฝาก
เท่าๆกันแล้วล่ะ
ครับ
อ่า
แฟนๆฟุตซอลที่ตอนนี้กำลังชื่นชมอยู่นะฮะเป็นยังไงครับ
ครับ
อืม
ครับก็ เราน่าจะพูดถึงตั้งแต่ refer ไปถึงซีเกมนะเรา
ครับ
เออ
ก็ ไม่ประสบความสำเร็จจากซีเกมนะอันนี้เราก็ แน่นอนก็คือมันอยู่ในความรับผิดชอบของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเราก็หมายมั่นปั้นมือในครั้งนี้อย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการที่พี่หมีหรือโค้ชรักพลสายเนตรงามกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรารู้นะฮะว่าคุณภาพของพี่หมีเป็นแบบไหนประสบการณ์แบบไหนนะครับรวมถึงความเข้าใจในเรื่องของวิธีการ ของไทยนะครับรวมทั้งแท็กติกต่างๆนานาที่ได้เรียนรู้ศึกษามาจากทั่วโลกนะครับเป็นระยะเวลายาวนานรวมทั้งประสบการณ์ต่างประเทศด้วยนะครับเรามีเวลาเตรียมทีมกันมา อยู่ในระยะเวลาที่ไม่มากไม่น้อยนะครับแล้วก็การอุ่นเครื่องของเรากับ อัฟกานิสถานที่เป็นแบบปิดนะฮะ
ครับ
ก็มีผลการแข่งขันที่ค่อนข้างดีนะครับอัฟกานิสถานเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม เก่ง
อืม
เป็นrising star หรือว่าเป็น
อืมอืม
ใช่
ดาวดวงใหม่ของเอเชียเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความพร้อมมากๆนะครับ
ครับ
กับ เราก็มีความมีเป้าหมายร่วมกันที่ดีนะครับว่าเราจะนะครับ ถ้า ไปให้ลึกที่สุดหรือว่าไปให้ไกลที่สุดนะครับแล้วก็จะมีผลงานเทียบเท่ากับเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับก็คง
อืม
ต้องขอกำลังใจจากทุกท่านเลยนะครับ
อืม
ครับ
นะแฟนฟุตซอลนะครับตอนนี้เราก็ เป็นขั้นเป็นตอนไป step by step
ครับ
ครับ
นะครับ ในตรงนี้เรามาถึงแล้วนะใน รอบ8ทีมแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าเรายังมีเกมที่เราต้องการพิสูจน์ศักดิ์ศรีเรานะพิสูจน์
ครับ
กับทีมชาติอาเซียนอย่างเวียดนามซึ่งเป็นทีมที่ดีมากอีกทีมหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ครับก็ผมก็เชื่อว่าด้วยแรงสนับสนุนหรือว่ากำลังใจจาก พี่น้องชาวไทยนะครับแฟนฟุตบอลแฟนฟุตซอลทุกท่านเนี่ยจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เรานะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะตอบแทนกำลังใจเหล่านี้นะครับเราจะทำให้สุดความสามารถนะและทำให้ดีที่สุดนะ
ครับ
อ่
สำหรับ
อืม
า
ครับ
ในครั้ง
โค้ชหมี
อ่าครับ
นี้ครับ
โค้ชหมีเลยครับมีอะ
โค้ชหมีมีอะไรไหมฮะ
ไรฝากถึงแฟนๆ
<laughs> ฝากหน่อยฮะ
โค้ชหมีเคยพาชลบุรีบลูเวฟเป็นแชมป์เอเชียแล้วใช่ไหมครับ
สักหน่อยครับ
อ่า
ครับใช่
ทีนี้พาทีมชาติ
อ่า
ปี 2017
เป็นแชมป์เอเชียมั่งได้ไหมครับ
นี
เฮ้ยอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยครับโค้ชหมีครับ
่โค้ช
ก็ ผมก็อยากจะขอบคุณแฟนฟุตซอลนะซึ่งผมอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วก็น้องๆเนี่ยกับน้องๆเนี่ยก็ รับรู้ได้ถึงกำลังใจที่ส่งมานะครับก็ ผมและก็น้องๆก็คือ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะว่าเราก็ได้สัญญากันในห้องแต่งตัวแล้วว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีสำหรับพวกเราแล้วก็ เราทุกคนจะเล่นเพื่อทีมชาติไทยแล้วก็เพื่อวงการฟุตซอลของไทยด้วยเพราะว่าอย่างปีนี้คือถ้าเราผ่านเข้าไปรอบ8ทีมเนี่ย ในปี 2027 ซึ่งผมได้ข่าวมาว่าจะมีการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียเนี่ย
ครับ
ก็จะนำ 1-8 ทีมในฟุตซอลในครั้งนี้ครับเอาเป็นตัวแทนไปเล่นซึ่งณตรงนี้ก็คือพยายามเน้นย้ำกับเด็กนักกีฬาว่าเราจะต้องเล่นเพื่อ
แรงจริง
วงการฟุตซอลของเราแล้วก็เพื่อชาวฟุตซอลของเราด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนฟุตซอลที่เป็นกำลังใจให้ครับพวกผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีสุดแล้วก็ทำให้สุดความสามารถครับผม
อ่า
ครับเดี๋ยวเข้า ผมไปก่อน
ตบมือก่อนตบมือก่อน
เดี๋ยวเข้ารอบ4ทีมเข้ารอบอะไรเดี๋ยวค่อยโทร
ครับ
อ่าเดี๋ยว
ใหม่อะไร
ครับผม
เข้ารอบลึกๆเดี๋ยวจัดเลยอ่า
ครับ
<laughs>
อ่ะ
แต่วันนี้ขอบคุณพี่ป๋อมกับโค้ชหมีก่อนครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ป๋อมโค้ชหมี
สู้ๆครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
สู้ๆเป็นกำลังใจ
ขอบคุณครับ
สู้ๆ
ให้ครับ
ครับครับครับ
เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
เออ
เป็นไง
เดี๋ยวรอบลึกๆค่อยคุยใหม่เข้า
เออ
ใช่
ดูแล้วถ้าเล่นอย่างนี้นะ
ก็เข้าอยู่แล้วก็นี่ก็เข้าไป
คือเด็ก
เข้าไปแล้ว
แล้วไง
คือ feeling การเล่นของเด็กอ่ะมันดูแบบ
เออ
คือ
มันดู feel มันได้นะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
แบบเด็ก
กำลังเขาเรียกบอลได้ใจอ่ะ
ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
บอลได้ใจอ่ะมัน
อืม
โอ
ไปใจมั้นไปแล้วมันสู้แล้วฝีเท้า
ครับ
เออ
ก็สู้ได้อยู่แล้วทักษะสู้ได้ทีนี้
ครับ แล้วก็
เออ
ใจก็ไปอีกผมว่าน่าจะไปได้ไกลอ่ะ
แล้วก็ โค้ชไทยมีฝีมือด้วยนะโค้ชรู้จักนักเตะนักเตะรู้จักโค้ช
ใช่
เออ
ก็คุยกันง่าย
แล้วนักกีฬ
แล้วโค้ช
เออ
าเชื่อใจในโค้ช
เออ
ใช่
แล้วอย่างที่โค้ชบอกไงนักเตะอินโดอาจจะกลัวโค้ชหมีก็ได้นะ
เอ
<laughs> เพราะว่าไปคุมทีมอยู่ที่
อ เออ
สโมสรอินโดต้องหลายปีอยู่นะ
เออสบาย
ต้องคุมมาเลด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิด
ประสาน
ใช่ใช่ก็
ทีมชาติมาเลใช่ไหม
ก่อนที่มาคุมทีมชาติไทยก็คุมทีมชาติมาเลย์ไง
ทีมชาติมาเล
ใช่
ก่อนหน้านั้นไปคุมทีมชาติ
ใช่
สโมสรอินโด
สโมสรอินโด
ในอินโด
เออ
ครับ
ก็สบาย
เออ
สบาย
เป็นแบบว่าจะประสานงานอะไรก็โค้ชหมี
ครับ
อ่าโค้ชหมีจัดไป
คุยได้สบายชิล
ครับ
<laughs> อ้าวนะฮะก็ติดตามชมดูว่า
ครับ
อ่า
ก็คือผมนะคาดว่านะให้ผมเดานะ8มันตื้นไปผมว่า
ครับ
จริง
4
สี่
น่าจะถึง 4
จริงแปดตื้นไป
ใช่เพราะปีที่แล้วเรา
เออน่าจะ4
รอบรอไอ้ยรอบชิงอ่ะ
รอบชิงอ่ะเราเข้า
เออ
ปีนี้
ชิงไงแต่เรา
ปีนี้
อย่างต่ำ
สู้โหแต่
เราต้อง
ผมว่ามี 4อ่ะ
ต้องยอมปีที่แล้ว
อืม
อิหร่านเขาของจริงจริง
เออแต่อิหร่านต้องยอมเขา
เก่งจริง
เออ
เบอร์ห้าของโลกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ นะแล้วก็อย่างที่แอดปุ้ยถามนะ
อืม
คือเซนปุ้ยถามก็คือผมก็อยากเห็นนะถ้ามันเข้าโอลิมปิกได้โอ้โหแม่งมีลุ้นเลยนะไทยจะไปพังงานเลยนะ
ใช่ เพราะว่ากีฬาที่ไปโอลิมปิกเนี่ยคือหลายชาติเล่นเล่นเล่นใช่ไหม
ใช่
หลายชาติเล่นแล้วสมรรถภาพมันค่อยๆใกล้เคียงกันนะมันถึงจะจัดได้ใช่ไหมมันไม่ห่างกันเกินไปเงี้ย
อืม
เออ
มันก็ถ้าจัดเนี่ยนะสนุกเลยล่ะ
เออน่าจะโอเค
แล้วเชียร์สนุกนะคือฟุตซอลเป็นกีฬามันเร็วไง
ใช่ครับ
มันยิงประตูกันเร็วมันปุดปัดปุดปัดมัน
เออ
อืม
อู้กันไม่ได้อ่ะ
อู้ก็ไม่ได้เพราะว่าอู้เวลาหยุดไงเวลาลูกออกเวลาหยุดลูก
เออ
เออ
ใช่
ตายเวลาหยุด
มันก็เลยเร็วเกมสนุกอ่า
ครับ ครับ
อ่ะก็คือนัดสุดท้ายนะให้กำลังใจกันสองกลุ่ม
มี มีคอมเมนต์อะไรไหม
ลง
เออมีคอมเมนต์ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยคุยกับ
มีคอมเมนต์ลองดูดิ มีคอมเมนต์มีอะไรไหม
บีเฮ นะฮะก็ให้กำลังใจกันไป
อ่า
ครับ
ก็คือตอนนี้เราเข้ารอบแล้วแหละแต่ว่าเรายังต้องเจอกับเวียดนามนะฮะ
ก็
เจอชิง
เล่นเสมอได้
ครับ
อ่า
แต่ไม่สมควรเสมอเล่นชนะไปเลย
ครับจริงๆอ่ะ
มันได้เข้าไปอันดับหนึ่งของกลุ่ม
อย่างที่พี่ป๋อมบอกอ่ะเราเตะก่อนสายนู้นอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสนสายนู้นเขาจะเป็นที่เพราะเราเตะก่อนไง
เออ เอาเป็นแชมป์กลุ่มไง
เออ
เป็นแชมป์กลุ่มไป
เขาต้องหนีเราถ้าเกิดเขาไม่อยากเจอเราเขาก็ต้องหนีเรา
เออ เออใช่ เขาหนีเรา
ครับ
เออ
เออ
ก็เป็นพรุ่งนี้บ่ายสาม
แต่เราอ่ะ เจอใครก็ได้
เจอใครก็ได้
เออ
อ่า เจอใครก็ได้
แม่พูดทำไมพูดเหมือนแฟนแมนยูช่วงนี้เลย
เนอ
<laughs> เจอใครก็ได้
เฮ้ยเขา
คุณก็ยังวกกลับมาจนได้
แฟนแมนยูช่วงนี้
นะฮะ
เอ้ยแต่ไม่มีแฟนแมนยูเลยนะ
ไม่มี
เราไม่เชิญมา
เราไม่เชิญ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยววันจันทร์กับถ้าโดนฟูแล่มมาเดี๋ยวเชิญ
วันจันทร์เดี๋ยวสรุปกัน นะฮะ
เนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วแฟนแมนยูเราเอาซะหน่อยไหม จัดเลย
แมนยูฟูแล่มมา
เอาไปดูฟูลแลมผมบอกเลยโดนฟูลแลมแน่แล้วเนี่ยเสมอไม่เสมอก็แพ้
ใช่ไหม เพราะว่า
ของแสลงก็ฟูลแลมอ่ะ
ที่ชนะสองนัดนี่เล่นเกมรับไงแต่เนี้ยเจอ
ใช่เกมลุกหมายถึงว่า คือสองนัดอย่างที่คุยกับเซนปุ้ยไว้ว่าไอ้ทั้งแมนซีทั้งอาร์เซนอลเนี่ย
ครับ บุก
มันเปิดเกมบุกใส่
อืม
ถ้าคุณไปเจอเนี่ย
รับแล้วโต้
รับอย่างเดียวอ่ะคุณจะเจาะยังไงฟูลแลมอ่ะ
รับแล้วโต้ไง
แล้ว โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะเล่นในบ้านจะไปรับฟูแล่มนี่โอ้โหเสียเหลี่ยมตายเลยต้องบุกใส่
เอาคุณฟันมาเลยดีกว่า
ฮะ
ฟันมาเลย
นัดแรกที่เขาเจอกันที่ก่อนนะผมมีนัดแรกเขาเสมอ 1-1 ด้วยนะที่เลกแรกที่บ้านฟูแล่มอ่ะ
ไอ้
เออ
นัดนี้ผมให้เสมอ
นั่นมันคนละโค้ช
คนละ
อ่ะ
คนละคนกัน
โค้ช
ผมให้เสมอเหมือนเดิม
เหมือนกันผมก็เสมออ่ะ
เสมอให้เสมอแต่ไม่รู้เสมอเท่าไหร่
ไม่แพ้ฟูลแลมไม่แพ้เอางี้
ยังไง
ฟูแล่มก็ไม่แพ้ดิ
ชนะเลยเปล่า
เบียดชนะโต้กลับ
จริงเปล่าโอ้
อยากจะเลี้ยงน้ำทั้ง
1-0
โอเค
สตูนะแต่ตังน้อยตังไม่มี
1-0 1 1-0 แต่ไม่มีกาแฟนะ ไม่มีกาแฟนะพูดเฉยๆพูดลอยๆ
เข็ด แล้ว เอ้านะฮะก็
อ่ะ
พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก็สนุกนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ทีมชาติไทยเจอเวียดนามนะ
สนุกครับ ครับ
คู่รัก
บ่าย
ฟุตซอล
คู่แค้นในอาเซียนนะบ่าย
สามป่ะ
บ่าย 3ครับ
บ่ายสาม
3นะฮะ วันจันทร์เดี๋ยวมาสรุปกัน
วันนี้หมดเวลาซะแล้วเวลาหมดเวลา
โอเค
ครับลาไปก่อน
ลาแบบนิ่งๆนะเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บก็อะไร
เอ้ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ